สวัสดีค่ะ หลายๆ คนอาจจะเห็นพฤติกรรมแปลกๆของน้องหมา เช่น การเอาก้นไถพื้น หรือการเกาะขาคุณและโชว์ลีลาส่ายสะโพก แต่คุณรู้หรือไม่ว่าพฤติกรรมแปลกๆเหล่านี้มีความหมายแฝงอยู่ ในวันนี้ ECOBOK Channel จะพามาดูความหมายแฝงของ 20 พฤติกรรมของน้องหมา ที่คุณอาจจะร้อง อ๋อ อย่างนี้นี่เองเมื่อได้รู้ก่อนรับชมคลิปช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ มาเริ่มกันเลย 1. ทำไมเวลาเราเกาท้องน้องหมา แล้วมันต้องกระดิกเท้า คนส่วนใหญ่จะคิดว่ามันฟิน แต่จริงๆแล้วการที่น้องหมากระดิกเท้าตอนคุณเกาท้อง เป็นปฏิกิริยาที่น้องหมาไม่ได้ตั้งใจทำ สิ่งนี้เรียกว่า scratch reflex เมื่อคุณเกาท้องน้องหมาจะไปกระตุ้นเส้นประสาทใต้ผิวหนังที่เชื่อมต่อกับไขสันหลัง เส้นประสาทเหล่านี้จะส่งสัญญาณไปยังกล้ามเนื้อขาของน้องหมาทำให้เตะหรือกระดิกขาเพื่อพยายามกำจัดสิ่งระคายเคืองนั่นเอง 2. ทำไมน้องหมาต้องเตะขาหลังหลังขับถ่าย หากคุณเข้าใจว่าการที่น้องหมาตะกุยขาหลังหลังขับถ่ายเพื่อปกปิดอึของมัน คุณกำลังคิดผิดการที่น้องหมาแสดงพฤติกรรมนี้เกิดจากที่น้องหมาของคุณกำลังปล่อยฟีโรโมนที่อยู่บริเวณต่อมกลิ่นที่อุ้งเท้าของมันด้วยการตะกุยขาหลัง นี่เป็นการสื่อสารที่น้องหมาของคุณบอกน้องหมาตัวอื่นว่านี่คืออาณาเขตของมันไงล่ะ 3. ทำไมน้องหมาถึงเอาก้นไถไปกับพื้น ท่าทางและลีลาการเอาก้นไถบนพื้นนี้อาจจะดูน่าตลกขบขัน แต่คุณรู้หรือไม่ว่าพฤติกรรมนี้อาจเป็นสัญญาณว่ามีบางอย่างทำให้น้องหมาของคุณระคายเคืองอยู่ เช่น การติดเชื้อ การอักเสบ หรือมีพยาธิ และปัญหาที่มักพบบ่อยๆ มักจะเกี่ยวข้องกับปัญหาต่อมเหม็นบริเวณทวารหนัก โดยน้องหมาจะมีต่อมเหม็นอยู่สองข้างบริเวณก้นของมัน ภายในต่อมจะมีของเหลวที่มีกลิ่นเหม็นที่น้องหมาชอบดมในการสื่อสารกันนั่นเอง วิธีหาต่อมนี้ก็ง่ายๆ โดยการให้สมมุติรูก้นเป็นหน้าปัดนาฬิกา ต่อมเหม็นจะอยู่บริเวณเลข 4 และเลข 8 หากต่อมนี้มีการอุดตัน อักเสบก็จะทำให้น้องหมาระคายเคือง จนต้องเอาก้นไถพื้น หรือพยายามเลียก้นเพื่อบรรเทาอาการนั่นเอง 4. ทำไมน้องหมาต้องเกาะขาและโชว์ลีลาโยกสะโพก พฤติกรรมโชว์ลีลาเกาะขาใส่สะโพกนี้เกิดได้ทั้งน้องหมาตัวผู้และตัวเมีย การที่น้องหมาแสดงพฤติกรรมนี้กับคุณ เพื่อนคุณหรือตุ๊กตาตัวโปรดของมัน อาจไม่ได้หมายถึงพวกมันมีความต้องการทางเพศอย่างเดียวนะ อาจจะเป็นการสื่อสารอย่างหนึ่งว่าที่นี่คือถิ่นของฉันยังไงล่ะ ฉันคือราชาของบ้านนี้แต่อย่างไรก็ดี หากน้องหมารู้สึกตื่นเต้นมากๆ ต้องการเรียกร้องความสนใจ ก็อาจจะโชว์ลีลาเกาะขาใส่สะโพกแขกของคุณ เพื่อบอกว่า สวัสดีมาเล่นกับหนูหน่อย ก็ได้ 5. ทำไมสุนัขถึงนอนแล้วกระตุก เมื่อน้องหมานอนหลับเข้าสู่สภาวะ REM เป็นช่วงวงจรที่กล้ามเนื้อต่างๆหยุดทำงานหมด ยกเว้นหัวใจกระบังลม กล้ามเนื้อตาและกล้ามเนื้อเรียบ แต่สมองยังคงทำงานอยู่ราวกับตื่น จึงเป็นช่วงที่ฝันเป็นเรื่องเป็นราว หรืออาจเรียกได้ว่านอนหลับไม่สนิทนั่นเอง มีการกอกตาไปมา ดิ้นไปดิ้นมา หัวใจเต้นเร็วขึ้น การกระตุกเหล่านี้เป็นการตอบสนองต่อสิ่งที่เกิดขึ้นในความฝันของมันนั่นเอง 6. น้องหมาแสดงความเห็นอกเห็นใจ น้องหมาสามารถรับรู้ได้เมื่อคุณรู้สึกเศร้าหรือเสียใจ พวกมันจะแสดงความเอาใจใส่เพื่อปลอบโยนคุณ เมื่อคุณตกอยู่ในความทุกข์ 7. น้องหมาชอบนอนบนเสื้อผ้าของคุณ หากหมาของคุณนอนบนเสื้อผ้าหรือบนเตียง นั่นหมายความว่าพวกมันรักคุณมาก เสื้อผ้าและเตียงของคุณมีกลิ่นหอมที่แสนอบอุ่น ให้ความรู้สึกปลอดภัยสบายใจ พวกมันต้องการที่จะรู้สึกว่าใกล้ชิดกับคุณมากขึ้นยังไงล่ะ 8. ทำไมพวกมันถึงชอบนั่งบนเท้าของคุณ การที่น้องหมานอนหรือนั่งบนเท้าของคุณ เป็นสัญญาณบ่งบอกว่านี่คืออาณาเขตของพวกมัน และเพื่อแสดงความรักของพวกมัน เช่นเดียวกับที่คุณมักจะสบายใจที่ได้นั่งข้างเพื่อนของคุณยังไงล่ะ 9. จ้องมองคุณอย่างตั้งใจ การที่น้องหมาจดจ่อและจ้องคุณ พวกมันอาจจะกำลังรอคอยว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป เช่น คุณจะมาให้อาหารมันหรือยัง หรือเวลาเดินเล่นหรือยัง หรือจะมีคำสั่งอะไรให้พวกมันทำ เพื่อที่พวกมันจะได้รางวัล นอกจากนี้น้องหมาจ้องเพื่อให้ได้สิ่งที่พวกมันต้องการ คุณอาจจะสังเกตพฤติกรรมนี้ได้บ่อยๆ เมื่อถึงเวลาอาหาร 10. ทำไมน้องหมาชอบนอนกลิ้งบนพื้นหญ้า การที่น้องหมาชอบนอนกลิ้งบนพื้นหญ้ามีได้หลากหลายสาเหตุ เช่น พวกมันอาจจะคัน หรือพยายามเปลี่ยนกลิ่นกายของตัวเองอยู่ หรืออีกเหตุผลหนึ่งก็คือ การทำเครื่องหมายอาณาเขตของมัน โดยการทิ้งกลิ่นไว้นั่นเอง การถูกลิ่นของมันออกไปบนพื้น เช่น พรม หรือเตียงใหม่ของพวกมันกำลังทำเครื่องหมายว่านี่เป็นของมัน และนอกจากนี้การที่พวกมันมานอนกลิ้งไปมาบนพื้นหญ้า ก็เพราะมันรู้สึกดีไงล่ะ แหมล้ำลึกจริงๆ ว่าไหม 11. ทำไมน้องหมานั่งหลังค่อม การที่พวกมันแสดงท่าทางนั่งหลังค่อมนั้น อาจจะบ่งบอกว่าพวกมันมีความรู้สึกกลัว และรู้สึกอ่อนแอเป็นพิเศษ น้องหมาจึงพยายามทำตัวให้เล็กลงเล็กลงนั่นเอง น้องหมายังนั่งหลังค่อมเมื่อถูกทารุณทำร้าย หรือถูกดุ อย่าดุหนูเลย หนูกลัวแล้ว 12. ทำไมน้องหมาถึงชอบเลียคุณ การที่น้องหมาเลียคุณเพื่อแสดงความรัก พวกมันอาจต้องการที่จะดูแลคุณ เพื่อแสดงว่าพวกมันห่วงใยความเป็นอยู่ของคุณนะ โดยหากย้อนไปในอดีต แม่หมามักจะเลียเพื่อทำความสะอาดลูกของพวกมัน และอีกเหตุผลที่พวกมันชอบเลียหน้าคุณ อาจเพียงแค่เพลิดเพลินกับรสชาติของผิวที่เค็มของคุณไงล่ะ อร่อยเหาะเลยทีเดียว ว่าไหม 13. ทำไมพวกมันถึงชอบทำเครื่องหมายฉี่ การฉี่เพียงเล็กน้อยบนพื้นตามทาง เป็นเหมือนการเช็คอินบอกสุนัขตัวอื่นว่า ฉันมาที่นี่เมื่อเร็วๆนี้ ซึ่งพฤติกรรมนี้สามารถทำได้ทั้งตัวผู้และตัวเมีย น้องหมาที่ยังไม่ได้ทำหมันจะมีแนวโน้มนี้ จะแสดงพฤติกรรมนี้บ่อยกว่า 14. การนอนแบบขดตัว การนอนขดตัวแบบโดนัท โดยการงออุ้งเท้าไว้ข้างใต้ตัวมันเอง และขดตัวและให้หัวของมันวางอยู่บนหาง นั่นหมายความว่าสุนัขของคุณอาจพยายามรักษาความอบอุ่นในร่างกาย และให้การปกป้องส่วนต่างๆของร่างกาย นี่เป็นท่านอนที่พบบ่อยที่สุดสำหรับสัตว์ในป่าเช่นกัน เนื่องจากช่วยรักษาความอบอุ่น และปกป้องอวัยวะสำคัญนั่นเอง 15. ทำไมน้องหมาถึงชอบขุด การที่พวกมันขุดในบ้านของคุณมีเหตุผลหลายประการ คือพวกมันอาจต้องการฝังของเล่น หรือกระดูกเพื่อป้องกันไว้ พวกมันอาจขุดเพื่อคลายร้อนในฤดูร้อน และนอกจากนี้น้องหมาที่ตั้งท้อง อาจจะขุดหลุม ซึ่งเป็นสัญชาตญาณในการทำรัง เพื่อสร้างบ้านให้กับลูกๆของมัน แต่ขุดตรงนี้มันใช่เหรอ 16. ให้ของขวัญเจ้าของ หากสุนัขของคุณนำของขวัญมาให้คุณ เช่น รองเท้าหรือของเล่นชิ้นโปรด นั่นหมายความว่าพวกมันรักคุณ นอกจากนี้ยังหมายความว่าสุนัขของคุณต้องการความสนใจจากคุณ
Okay.
เฮ้ สนใจฉันที 17. ทำไมสุนัขถึงชอบกัดทำลายเฟอร์นิเจอร์ของคุณ การเคี้ยวเฟอร์นิเจอร์ต่างๆในบ้าน อาจเป็นผลมาจากความเบื่อหน่ายหรือความวิตกกังวลในการที่ต้องอยู่ตัวเดียว หากน้องหมาของคุณมีพฤติกรรมนี้อยู่ อาจบ่งบอกถึงความต้องการเล่นออกกำลังกายที่มากขึ้น เพื่อลดพลังงานลง 18. ทำไมสุนัขหอน หลายๆ คนอาจจะมีความเชื่อว่าหมาหอนเพราะเห็นผี แต่การที่สุนัขหอนนั้นทำเพื่อสื่อสารดึงดูดความสนใจ และประกาศการมีอยู่ของมัน สุนัขอาจหอนได้เช่นกัน เนื่องจากพวกมันตอบสนองต่อไซเรนของรถพยาบาล หรือรถตำรวจที่อยู่ห่างออกไป เชื่อหรือไม่ว่าเสียงเหล่านี้อยู่ในระดับความถี่เดียวกับการได้ยินของพวกมันไงล่ะ 19. ทำไมสุนัขหาว สุนัขหาวก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของการสื่อสารนะ สุนัขหาวเมื่อรู้สึกกังวล เช่น เมื่ออยู่ในสภาพแวดล้อมใหม่ หรืออยู่ท่ามกลางสุนัขตัวอื่น คุณจะเห็นพฤติกรรมนี้บ่อยขึ้นในลูกสุนัขเมื่อพวกมันอยู่ใกล้สุนัขอื่นที่ไม่คุ้นเคย สุนัขอาจหาวเมื่อถูกมนุษย์ดุ หรืออยู่ในสถานการณ์ที่กระตุ้นความเครียดอื่นๆได้เช่นกัน 20. สุนัขหลีตาให้คุณ สุนัขจะทำพฤติกรรมนี้เมื่ออยู่ในภาวะสงบ หากน้องหมาหลีตามองคุณ หมายถึงมันแสดงความรักต่อคุณ และต้องการเรียกร้องความสนใจจากคุณไงล่ะ และนี่ก็คือ สรุปความหมายแฝงของพฤติกรรมน้องหมาที่คุณอาจไม่เคยรู้ คิดเห็นยังไง หรือถ้าตรงกับเจ้าตูบที่บ้านคุณ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลย สำหรับวันนี้ ECOBOK Channel ลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย